จิได้เห็ดโคนมาประมาณสักสองโลกว่าๆนะคะ มีทั้งเห็ดที่เป็นดอกบานๆนะคะ แล้วก็เป็นเห็ดที่เป็นแบบ ดอกตูมๆนะคะ ได้เยอะเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจิจะต้มกับน้ำปลาไว้นะคะ ใส่เฉพาะน้ำปลานะคะเพื่อนๆ ใส่ทั่วๆเลยนะคะเพื่อนๆ ต้มไปเนี่ยค่ะ ให้ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวน้ำของเห็ดโคนนะคะ มันจะออกมาเองนะคะ ใช้ไฟอ่อนมากๆเลยค่ะ แล้วก็ใส่เฉพาะน้ำปลาเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆเริ่มเดือดแล้วนะคะ น้ำออกมาเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้จิไม่ได้เติมน้ำเลยนะคะ กลิ่นมันยั่วมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดือดแล้วค่ะเพื่อนๆ หอมมากเลยนะคะ ใส่แค่น้ำปลาอย่างเดียวเองนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจิขอแอบชิมนิดนึงนะคะ มันฟินมากเลยค่ะ อร่อยจริงเลยค่ะ นี่ขนาดใส่เฉพาะน้ำปลานะคะ ยังไม่ได้บีบมะนาวซอยหอมโรยพริกนะคะ ถ้าบีบมะนาวซอยหอม แล้วก็โรยพริกลงไปนะสิว่ามันจะฟินมากกว่านี้อีกค่ะเพื่อนๆ